เรา รายเล็กครับรายเล็ก ฟาร์มใหญ่ๆก็จะมีที่หางดงโคเนื้อนะครับ ขึ้นได้ต่อเลย
ปล่อยทุ่ง
ครับปล่อยในแปลงนานะครับ
อืม
คือช่วงนี้ ทำนากันก็ไม่มีที่
ครับผม
ปล่อย ก็เลยต้องยืนลง 2 ปีอาชีพ เลี้ยงวัวนี่ ล้มจัดล้มหายตายจากอะ
อืม
เพราะว่าวัวถูกครับตอนเนี้ย
ครับ
เกษตรกรบ่นกัน
เพื่อนผมที่สารคามนี่ก็เลี้ยงเหมือนกันนะครับแต่เป็นวัวน่าจะเป็นวัวแบบวัวธรรมดา แล้วล่าสุดมันโดนควายขิดอะ เกือบตาย
เหรอฮะ
<laughs> เข้าโรงพยาบาลเลยมันไปทำอีท่าไหนไม่รู้ควายตอนนั้นขวิดเอา วัวเนื้อนี่ดุไหมครับ
คือเป็นบางตัวครับ
เป็นบางตัวอืม
บางตัวนิสัย จะดุ จะอาจจะดุช่วง ลูกอ่อนๆลูกเพิ่งแรกคลอด
อืม ครับ
ก็จะดุนิดนึง แต่พวกนี้ไม่มีปัญหาเลย
อืม
พวกนี้เรา คัดไว้ว่ามันนิสัยดีแล้วก็เลี้ยง นี่ผมใส่ CP35
อืม
ปีก่อนผมใส่ไอ้ ตองแปดเหมือนกัน
ครับ
CP ตองแปด
ไม่ทางนี้ไม่นิยมข้าวเหนียวเขี้ยวงูเหรอครับ
โอ้ยมันสูง
หึมันดูแลยากหรือเปล่า
ดูแลยากพวกนี้ล้มง่าย
อืม
อ่า
ปีนี้ผมจองไม่ทันเลยเสียดาย
เขี้ยวงูนี่นอก เชียงรายเยอะ เชียงรายนี่เจ้าของเขี้ยวงูเลย
ผมไปเดือนพฤษภาผมไปที่อำเภอแม่จันบ้านโพธนาราม กะว่าจะไปจองแต่ว่ามันไม่ทันเขาว่าเขาจองกันตั้งแต่เดือนธันวา
อ่าฮะ
<laughs> ก็ประมาณเดือนหน้าผมจะเข้าไปอีกกับไปจองอีกรอบหนึ่งครับ
เชียงรายนี่ไอ เหมือนพวกเขี้ยวงูพวกกขหกนี่เยอะ
อืม
กขหกส่วนมาก ทางนี้ไม่นิยมกันนะ
ครับ
ถ้าจะนิยมก็ปลูกไว้กิน ถ้าจะ เกี่ยวสดขายก็ คือไม่กี่ปีมานี่ครับเพิ่งมาปี ซึ่งเกษตรกรทางภาคเหนือเขา
อืม
รู้เรียนรู้ที่จะปลูกอะครับ ไม่เกิน5-6 ปีมาเนี่ยครับ
เมื่อก่อน
อ่ะอะไรอ่ะ นะ มากินให้ เอาฟางนิดหน่อยครับทีนี้ ฝนตก นาขนาดนาปังเก็บ